สังโยชน์สิบ ภิกขุทั้งหลาย สังโยชน์สิบประการเหล่านี้มีอยู่ สิบประการอย่างไรเล่า สิบประการคือ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเป็นอย่างไรเล่า ห้าประการคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลปตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท เหล่านี้คือโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเป็นอย่างไรเล่า ห้าประการคือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา เหล่านี้คือ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล สังโยชน์สิบประการ